ถ้าใครยังจำกันได้นะคะ เคยมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตเมื่อสักประมาณ สอง ปีก่อน เป็นรูปของชายหนุ่ม เขาอาศัยอยู่กับงูจงอาง แล้วก็มีคนไปเขียนว่า โอ้โห ชายหนุ่มเขาเชื่อว่านี่คือแฟนสาวกลับชาติมาเกิด ล่าสุดเรื่องนี้กลับมาเป็นที่ฮือฮาอีกครั้งหนึ่งเพราะมีการอัปเดตภาพเรื่อยๆว่าจนถึงปัจจุบันนี้ชายหนุ่มคนนี้ก็ยังอยู่กับงูจงอางค่ะ เรื่องราวนี้นะคะเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook รายหนึ่งที่เขียนเล่าเรื่องถึงชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตร่วมกับงู โดยอ้างว่าชายในภาพได้แต่งงานกับงูเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งก็เคยเป็นข่าวโด่งดังในสื่อโซเชียลนะคะ บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยังคงรักใคร่กับงูตัวเดิม ไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน ตั้งแต่การแปรงฟัน เล่นคอมพิวเตอร์ ออกกำลังกาย รวมถึงพางูไปเที่ยวชมทะเลหมอกด้วยค่ะ ซึ่งข้อความในโพสต์นะคะ เขียนว่ารักกับงูครบ สอง ปีแล้วนะ ยังจำกันได้ไหม ชายใช้ชีวิตกับงูที่เชื่อว่าเป็นแฟนสาวกลับชาติมาเกิด ยังคงไปไหนด้วยกัน ไปด้วยกันทุกทุกที่ เห็นแล้วสยองหวาดเสียวแทน แต่ก็อย่างว่าเขาก็คงรักของเขา เพราะรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักแท้มีอยู่จริง ปีนี้เนี่ยลงรูปถ่ายส่วนตัวมากกว่าเดิมค่ะ ที่เพิ่มเติมก็คือยังรักหวาน ยังรักกันดีนะครับ ผู้คนเห็นก็โอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ประหลาดใจแชร์กันต่อไปค่ะ บางรายก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ แล้วก็ตั้งข้อสงสัยไปต่างๆ นานา นี่ดูสิเขามีไปฟิตเนสด้วยกันด้วยนะคะ ทีมข่าวตรวจสอบที่มาของภาพค่ะคุณผู้ชม พบว่าชายหนุ่มที่โลกโซเชียลเนี่ยอ้างว่าแต่งงานกับงูคนในภาพนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยชาวมาเลเซียค่ะ ชื่อว่านายอาบูซาริน ฮูซิน อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่ที่รัฐปะหังประเทศมาเลเซีย โดยเขาก็เป็นอาสาสมัครจับงูนะคะ คอยช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับงูจงอาง รวมถึงเป็นหมองูแล้วก็เทรนเนอร์ฝึกสอนให้กับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ ส่วนงูจงอางในภาพ บอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ฝึกฝนสำหรับนำออกแสดงค่ะ ซึ่งนอกจากหมองูรายนี้จะเผยแพร่ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็อยู่ร่วมกับงูอย่างใกล้ชิดแล้ว ยังเผยแพร่คลิปวิดีโอตอนกำลังนั่งอ่านหนังสือกับงูจงอางด้วย แน่นอนว่าคลิปนี้ก็กลายเป็นที่ฮือฮานะคะ โพสต์ไว้เพียง สาม วันยอดวิวเนี่ยสูงถึง สองแสนหกหมื่น ครั้ง แล้วก็มีคนแชร์ไปแล้วกว่า ห้าพัน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ